สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของจีนเช้า VIP ด้วยนะคะ ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 7 ตัวรองก็คือ 3 กับ 8 เนาะ 6 ก็ 60 63 65 67 68 69 7 ก็ 71 72 74 75 78 3 ก็ 30 31 32 33 37 38 39 8 ก็ 8 รูด 8 เนาะ 3 กับ 8 เนาะ 6 กับ 7 ก็ซื้อตามตัวที่อันนี้ไว้ก็แล้วกันเนาะ 9 3 8 3 2 3 8 7 8 7 8 3 2 1 2 1 2 5 7 8 4 7 8 เลขมันจะมาลักษณะคล้ายๆกันเด้อ ธรรมดากับ VIP เรามาจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 6 ตัวรองก็คือ 7 กับ 4 นะคะ 0 ก็ 0 0 0 1 0 2 0 4 0 6 0 7 0 8 นั่นเลยเนาะ 6 ก็ 6 0 6 3 6 4 6 6 6 7 6 9 7 ก็ 7 0 7 1 7 3 7 4 7 6 7 7 7 9 4 ก็ 4 0 4 2 4 4 4 6 4 7 4 9 3 ตัวก็ 4 6 6 0 6 6 400 0 4 0 4 2 4 2 7 4 แล้วก็ 7 4 9 ตก 9 ไป สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ จีนของเราไม่หลุดเด้อ เข้าทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ ทั้ง VIP ด้วย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวย แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะ โชคดีเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ